อุ้ยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยอ่ะ
ยังคงเป็นคำตอบเดิมอยู่นะคะ
ว่า
เย็บหูกาง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อใช่มีปัญหาเรื่องหูกลางอยู่
อันเนี้ย ความลับนางฟ้าคือแปะหูอยู่
เออ
อ๋อ
กำลังทางไหม
ไม่ไม่ไม่กาวแล้ว
อ๋อ
เออ
ไม่กาวแล้วเป็นซิลิโคนแปะแบบโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อุ้ย
คือถ้ามันไม่ได้แปะมันจะกลาง
มัน
มันก็
มากเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กาง
อืม
เออคือทุกคู่เนี้ยคือเนื่องจากว่าอันหนึ่งอ่ะคู่หนึ่งมันแพงหนูว่า
มันช่วยได้
เออ
แปะแบบ สุดๆอ่ะหนูก็จะไม่แกะออก แปะยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันได้กี่วันมากสุด
หนูทำให้ได้ถึงเดือนอ่ะ
ฮะ
หรอ
จริงจริง
แล้วแล้วมันอาบน้
ก็อาบน้ำสระผมปกติเลยค่ะมันคือมันเป็นซิลิโคนที่
อืม
คือถ้าเกิดว่าหลุดแล้วอะคือหลุดเลย แต่ถ้าว่ามันแนบแล้วก็ก็จะแนบเลย
อ๋อ
ใช่
ำค่ะแล้ว
คือแปะไว้เป็นเดือนเลยเหรอ
ใช่ ก็แอบซกมกนิดนึงอะแต่ก็เพื่อความสวยอะ
มันแพงอะเนาะ
ไม่เราจะไม่กล้ารวบผมตึงขนาดนี้
เออ
ใช่มันแพงมัน
แค่ไหนอะชิ้นชิ้นกี่บาท
กล่องหนึ่งก็เกือบพันอะมีแค่สี่สี่คู่
โอ้ทีละสองสามร้อย
ก็มันก็แพงอยู่ถ้าแบบจริงๆแล้วมันมันควรที่จะใช้แล้วทิ้งนะครั้งเดียวอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเออมันยังได้อยู่
อ่า เราต้องใช้ประจำด้วยหมายความว่าเราก็อยากจะเป็นหูทรงนี้ตลอด
เราก็อยากจะหูทรงนี้ตลอดไป ก็เดี๋ยวฝากเนื้อฝากตัวกับมูสด้วยนะ
อ่ะแล้วทำได้ไหม
อ่า
ทำเออมีปรึกษาเพื่อนยัง
ได้นะ เพื่อนบอกเพื่อนทำได้ใช่ไหม
ทำทำหูได้ใช่ไหม
ทำหูได้ไหม
ทำหูได้
เก็บหู
เขา
ใช่ไหม
กลางเก็บหูกลาง
อยากทำหูกลางเก็บหูกลาง
ทำได้ทุกอย่างค่ะที่คุณแซมมี่จะต้องการ
เออ
เออตั้งแต่ตั้งแต่หูยัน
บัญชามาเลยค่ะ ยันอีก ได้ค่ะ
เพลงไหมอะเพลงไหมอะ
ฟิวแล้ว
แล้ว
เอาเอาเอาอีกสักรอบนึงให้ TikTok ดาราเดลี่ฟิลหน่อย
พูดทำงานฟิล
ยันเอ็กเอ็ก
ฟิวอีกแล้ว
เออ
แพง
เอ็กเอ็กได้ปะ
คำหยาบอันนี้คือคำหยาบ
ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลยใช่ใช่
มีมีความคิดอีกนานไหมแซมมี่ว่าแบบอ่ะไหนๆก็มันต้องมานั่งแปะตลอดแล้วก็ให้หมอทำเก็บเลยได้เจ็บที
อ่าแก้ไขสักที
คือจริงๆอ่ะคิดมาตลอดคิดมานานแล้ว
เดียว
คิดมาตั้งแต่มูสยังไม่มีเลยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า
อืม เออ
แล้วก็
อืม
หลาย ๆ แบบอย่างแม่อย่างเงี้ยก็แบบเธอเย็บแล้วมันจะดีหรอดวงเดิงหรืออะไรแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่าอ่า
แต่ก็ เราก็เอาความสวยไว้ก่อนละเนาะ
เออ
เร็วๆนี้ไหมคะคิดว่า
แล้วแม่ห่วงเรื่องดวงด้วยกลัวเปลี่ยนทำแล้วเปลี่ยนอย่างเงี้ย
แบบโง่เฮงหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าไปหาความรู้แบบจริงๆอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้ามีโอกาส ก็เป็นอย่างแรกเลยที่จะทำค่ะ คือเย็บหูกาง
เออ คือมันเสียทำให้เราเสียความมั่นใจใช่ไหมถ้าเราไม่แปะ
ใช่ใช่ มันคือถ้าหลาย ๆ คนไป search เอ่อย้อนหลังปี สองพันเจ็ด ที่รับรางวัลอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็จะแบบ เสยๆ แล้วตอนนั้นก็คือไม่มี
เออ
hair ไม่รู้ว่าหูกางหูอะไรยังไงอะไรเงี้ย
เออ
มันก็เลยเป็นภาพที่แบบค่อนข้างติดตาเราอะ
อ๋อเป็นตราบาปในวงการของเรา
ใช่ เป็นตาบาปในวงการ
ติดในใจ
ใช่ แล้วเวลาเราสมัยเด็ก ๆ เราเดินแบบเงี้ย เรารวบผมหรืออะไรเราก็แบบไม่รู้ว่ามันใช่
เออ
มันก็แบบโอ๊ยมันเป็นปมเล็ก ๆ ในใจละกัน
เออ
แผนไปตอนไหนดีคะกวางคิดว่าช่วงไหนแบบ
สามารถบินได้เลยค่ะจองตั๋วพรุ่งนี้บินได้
เออ แล้วแต่คิวคุณแซมมี่เลย
ไปดูแลด้วยตัวเอง
แล้วแต่คิวออก
เอเจนซี่ฟอร์มแล้วเหรอ
ดูแลด้วยตัวเอง
แต่แล้วแต่คิวคนกลางเพราะว่า
เอเจนซี่ขยันมากเลย
ลูกค้าเยอะมากเล
เอ
ค่ะ
ย
อ
เพราะว่าเขาเป็นลูกค้า วี ไอ พี เนาะที่เป็นมูสโมเดลของเราเราก็ต้องไปดูแล
เออ เออมามามีมีตัดสินใจตัดสินใจได้แล้วว่าต้องทำกับเพื่อนอะเนาะ
ค่ะ ใช่ก็ต้องแหมจะไปที่ไหนได้
อ๋อห้ามห้ามไปที่อื่นค่ะเพราะล็อกคอไว้อยู่แล้ว
เออ <laughs> ไม่ได้เซ็นสัญญาด้วยล็อกคอ
ไม่เลยอะไรหรอกพอ
ใช่ค่ะล็อกคอไว้
ใช่แต่เราก็แหมเราก็ต้องแบบ
ใช่
จริงๆอ่ะไม่เคยทำศัลยกรรมอันนี้ไม่ได้อวดนะคะ
เออเออเออ
หน้าแซมอยู่ที่
ไม่ต้องร้อนตัวค่ะไม่ต้องร้อนตัวยังยังไม่มีใครว่าอะไร
นึกว่า นึกว่า
แหม
เอาแล้วเอาแล้ว
คนสวยคนสวยมาตั้งแต่กำเนิด
แต่ไทยซุป
ไม่ได้อวดเลยแต่
เออ
เออ
ไม่คือยังไม่เคยแบบผ่าหรืออะไรอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกเราคง
อ่า
เราดีใจที่แบบมีเพื่อนที่มีความรู้ทางด้านนี้อะไรเงี้ยแล้วก็
มั่นใจ
เออ
ไว้ใจได้แล้วก็ประสบการณ์เพื่อนคือเยอะแล้วก็แน่นมากแล้วก็ก็ก็ต้องเป็นมูสแหละ
แน่นคือประสบการณ์หรือหน้า
ประสบการณ์และหน้าที่แน่น
อันนี้แสดงว่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยถ้าเราทำ
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดเอาจริงถ้าไปทั้งทีอะเนาะเราคงแบบไม่คงไม่ใช่แค่เย็บหูใช่ก็คงแบบผิวตายตาหรืออะไรมันก็
อืม เออ จัดเต็ม นั่นแหละเห็นไหมล่ะ เก็บให้มันหมด
ใช่ใช่
อืม
อ่ะเราไปรดน้ำต้นกล้วยให้บ้านเขาดี
ฝากติดตามด้วยนะ
ได้ได้ได้จริงๆไม่บอกนะเงินซื้อไว้นานแล้ว
เป็นเพื่อนบ้าน
ใช่ตั้งแต่โค
อ่ะ
อืม
วิดแล้ว
ใช่แล้วก็รอเมื่อไหร่บ้านจะขึ้นจะได้เออไปเซฮายแล้วก็ยังสักทีใช่ค่ะ
เออ วันนี้ก็เป็นกล้วยเดินไปแล้วอ้าววันดีเป็นต้นกล้วยไป
ยังเป็นกล้วยอยู่ ใช่
เออ
สนุกใครแต่งก่อนกัน
เออ
อะไรเขาเขาเขา
เรากับเพื่อนอ่ะ หรอ
น่าจะเขาแหละ
อ่ะแล้วเราล่ะ
เออแล้วเรา
แล้วเรา
เอา
เออ
ล่ะ
เรื่องเราแล้ว
คนเขารออยู่เนี่ย
เออต้องให้คนที่ญี่ปุ่นไปดูแลเรานำหัว
ก็เนี่ยคนเนี้ยไม่อยู่ไทยสักทีเลย
อ่า
เอ อจะยังไงก็ไม่รู้
อ่า
เขาไปไหนเอ่ยเขาไปไหนเอ่ย
ช่วงนี้เขาไปหลายประเทศค่ะใช่ใช่
อ่า เขางาน
ทำคอนเทนต์
เที่ยวหรือว่าไปทำงาน
เออไปทำงานค่ะ
อืมแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยสิ
เดือนนี้ไม่ค่อยได้เจอใช่ค่ะ
อ่า
อุ้ย
ขอถ่ายได้ไหมคะ อยากแค่บอกแป๊บนึงได้ไหมอยากขอถ่ายอยากอยากส่งไป
เออ ยังไงความรู้สึกตอนนี้
ยังไม่ถ่ายเดียว
ก็
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
ก็มีนึกถึง
เออ
อ่
บ้าง
เดี๋ยว
า
มันไม่ตรงคำตอบเลยอะคิดถึง
มีแวบๆเข้ามาในหัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มันปั่นป่วนจิตใจเราไหมเพราะแบบไม่ได้เจออะไร
มันก็ไม่ได้ถึงกับปั่นป่วนเราว่าจิตใจเรายังเข้มแข็งอยู่
เออ อ่า
เวลานึกถึงต้องวิดีโอคอลไปไหมตอนกลางคืนหรืออะไรใด
ค่ะ เอาจริงๆปะนี่พูดความจริงเลยนะ
เออ
เป็นคนไม่ชอบคุยโทรศัพท์
เออ
ไม่ชอบวิดีโอคอลบางบางครั้งชีวิดีโอคอลมาก็จะแบบทำเป็นไม่เห็นอะ
อ่าอ่า
เราไม่รับ
ๆอุ้ยเขาจะน้อยใจไหมเนี่ย
เขารู้เขารู้
แล้วคุยไลน์เอาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ
ใช่ค่ะเป็นคนชอบพิมพ์มากกว่าไม่ค่อยชอบเออ
อ๋อทำไมอ่ะได้เป็นหลักฐาน หรืออะไร
ไม่เป็นคนแบบไม่ได้เจาะแจ๊อะ
อ่าเออเออ
เออจะเป็นฝั่งนู้นมากกว่า
ไม่ชอบแบบ อ๋อก็คือแบบว่าผู้ชายเขาตื้อเราเขาเป็น
เขาจะเออ
feel แบบ
ประมาณนั้นเราก็แบบโอ๊ยเข้ามาอีกแล้ว
เออ เออ
สวยสวย
แล้วเราชนะใจไหม
ทานโทษนะฮะคลินิกนี้เขามี drip วิตามินมั่นอยู่ยังไงไหมฮะ
ฉีดยา
มันมันหน้าในเสียงสอง
มีไหม เออ
แนะนำว่าถ้ามั่นอยู่แล้วไม่ต้องดิฟนะคะ
เออ
อ่ะแล้วตอนนี้คือชนะอะไรแพ้ใจอะไรชนะใจอะไรอย่างเงี้ย
ชนะใจยัง
ก็ลอยกระทงปีนี้ไม่ต้องลอยคนเดียว
ทั้งวันก็ไม่ต้องทำคนเดียว
ทำคนเดียวก็ทำคนเดียว
เปลี่ยนแล้วเหรอเป็นสถานะเหรอสรุปสรุปว่าเป็นแฟนแล้วเหรอ
เป็นแฟนแล้วเหรอ
ก็เขายังไม่อยู่ไทยมาขอสักทีเลยอ่ะ
ก็เขาจะ video call มาหาหรือเปล่าขอเราก็เราก็ไม่ยอมไอทีกับเขาไม่ยอมแบบ
รอรอ ไม่ไม่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เอาอันนี้คือเอาจริงนะแบบไม่ต้องมาขอไม่ต้องอะไรหรอกคือ
Gen Z กับเขา อืม
happy กับสถานะกับความเป็นที่มันเป็นอยู่ตรงนี้ตอนนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเออก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อต่อไป
อ่าอ่า มันชัดเจนไหมล่ะมันชัดเจนไหมล่ะเผื่อแบบ
แล้วถ้าอย่างนั้นเรียกอะไรอ่ะเออ
เออคนถามเออคนนี้เป็นใครแล้ว
มันต้องชัดเจนกว่านี้อีกเหรอ
ก็แฟนใช่ไหมเอาเรียกแฟนไหมล่ะเรียกแฟนคนนี้ก็คือแฟนเรา
เรียกแฟนได้แล้ว
ก็ต้องแฟนแหละเนาะกระเป๋าคู่เอยอะไรเอยของก็ใช้คล้ายกัน
เออ
ไม่ได้พูดเองนะ
เออเอาแฟนใหม่แซมมี่ก็พูดจากปากเราไงเดี๋ยวสื่อไป fake news นะคะ สื่อ fake news นะคะไม่ได้นะคะ
เอาแล้วค่ะศึกระหว่างนักข่าวและ
หรือรอ
เออ
สัมภาษณ์ค่ะและดารา
เราต้องพูดเองเลย
หรือรอให้ผู้ชายพูดก่อนหรือยังไง
ก็ได้ก็ก็ประมาณนั้นค่ะ
เออทำบุญนี่ไปไปอนุอนุโมทนาที่กฐินที่เขาไปทำนี่คือเขาเขียนชื่อเราไปด้วยนะรู้ปะ
ไม่รู้
น่าน่าเห็นไหมไม่ยอมรับวิดีโอคอล
อ่าก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดี
เป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็อย่างอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปครั้งก่อนคือเขาจะเป็นคนที่แบบดึงสติเราอ่ะเขาจะเป็นคนที่
เออ อืม
ช่วยแก้ปัญหาแล้วก็คิดล่วงหน้าให้เราได้ดีกว่าแบบตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ก็เลยแบบมีความ
อ่า
merge กันได้ดีตรงนี้
เออเป็นจุดจุดที่เราแพ้ทางด้วยไหมเป็นจุดที่เราแพ้ทางเขาด้วยไหมว่าเออเป็นเจอผู้ชายแบบนี้แล้วแบบเออ
แต่เขาก็รู้
คนนี้แหละโอเคแล้ว
อย่าเรียกว่าแพ้ทางเดี๋ยวมันได้ใจ
เอออ้าวทำไมไม่อยู่ที่ต่อยเหรอคะแซมมี่ไม่หน่อยดิ
อ้าว
แล้วเราแบบว่า เราไม่ยอมให้เขาเลยเหรอแชมป์ เราไม่ยอมให้แชมป์เลยเหรอ
ไม่ยอมไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวชีได้ใจ
ทำไมเราทำไมทำไมไม่อยาก
เออ
อันนี้คือฝากอีเวนต์วาเลนไทน์
ให้นางได้ใจ
เออนั่นน่ะสิ ไม่หรอกคือเรามันก็มี
เพราะอะไร
บางบางมุมที่ต่างคนต่างยอมกันในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม เรื่องไม่ยอมก็มี
เรื่องไม่ยอมก็มี
อ๋อเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แต่จริงๆเขาก็รู้
เราก็ต้องหยั่งเชิงไว้ก่อนถูกไหม มันเลยเป็นสาเหตุทำให้เราต้องหยั่งเชิง
ก็ไม่อยากแล้วนะตอนเนี้ย
เออ
ตอนนี้ตอนนี้เขารู้แล้วใช่ไหมว่าโอเคเราเป็นแฟนกันเขารู้แล้วแหละใช่ไหม
เขาก็น่าจะคิดเองมาตั้งนานแล้วแหละ
เออ เรามีแฟนแล้วเรา
เราอะเมื่อกี้
step ข้ามไปแล้ว
สัมภาษณ์อะเขินก่อนเมื่อกี้แฟนเขินแทนเรา
เออ
ไม่เดี๋ยว
ต้องเขินใช่ปะอ๋อโอเค
ใช่
เขาได้ยินบทสัมภาษณ์แต่ว่าบินกลับไทยเลยนะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมาแล้วค่ะ
เขากลับแล้ว เขากลับสิบเอ็ดแก๊งกฐินน่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่ารับงานคู่ไหมคะรับงานคู่ไหมเออตรง
เออ
ติดต่อมาได้เลยค่ะ
นี้เลย
เย้
เอ
เปิด่ตัวงานคู่เก๋ๆเนาะ
อ ขอขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเอ่อปลายเดือนนี้จะมีไปทริปด้วยกันก็รีวิวเข้าได้ค่ะ
เออ เออไปเที่ยวเหรอไปเที่ยวเหรอไปเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไป road trip ค่ะแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็เดี๋ยวมีเดินป่าอีกก็รีวิวก็เข้าได้เช่นกันค่ะ
เออ
ไปสองคน
ไปไหนกัน
ไม่ค่ะไปหลายคนไปหลายคนไป road trip ไปยุโรปค่ะ
อ่ะอันนี้ ไปยุโรป
ยุโรปเอ้าตายละยุโรป มันก็อยู่แบบว่าขอแต่งขอแต่งอะไรก็ได้
อุ้ยขอแต่งเลย
โอ้
บรรยากาศเป็นใจนะ
ขอแต่งเลยเหรอ
เลยเลยเหรอ
เออ
เลย
บรรยากาศเป็นใจนะรีวิวเข้าหาเงินสร้างบ้านเหมือนกัน
เออ วัยมันได้แล้วนะมันไม่ต้องไปคบนานหรอกถ้าคนจะใช่ก็ใช่เลย
จริงๆวัยมันก็ได้แล้วล่ะค่ะใช่ใช่ไม่จริงๆมันไม่คนไม่ได้อินกับการแต่งงานอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ อ่า แล้วเขาว่าถามเขายัง
ไม่ได้ถาม
ไม่
คิดเองเออเองคนเดียวไปหมดเออแต่เราก็คือแต่เราเคยบอกไหมว่าเราไม่ได้อินนะกับเรื่องการแต่งงานเรื่องอะไร
ยังไม่ได้คุย
ยังไม่ได้คุยถึงขนาดนั้น
อ่า
ใช่แต่แค่ก็แค่บอกแบบ บอกบอกใบ้ๆแกล้งๆว่าไม่ชอบแต่งในโรงแรม
อ่
อ่า
แค่นั้น
า
ไปใน
อันในป่าเป็นสายลุยสาย
ที่เล่นเซิร์ฟอะไรอย่างนี้
ใช่แต่งในป่าในเขา ในทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
เออเออ
พวกคุณห่วงเขาไหมเดี๋ยวช่วงนี้แบบรูปเขาเป็นไวรัลมากเลยที่แบบเล่นเซิร์ฟ
เออ ไม่กระเทยนี่แหละ
เออ
ไม่จริงๆทุกคนต้องขอบคุณหนูนะเพราะหนูอ่ะแบบบอกว่าเธอเธอต้องรูปแบบ
แบบ ชิว
ให้มันดูน่ากินได้ปะ
อุ้ย
เออ
เออแบบ
ให้มันเสียวเลยเหรอ
แฮชแท็กวาสนาแซมมี่อ่ะ
ว้า
เออ
จริงเหรอ
จริงหนูเป็นคนบิวนะเธอเธอต้องลงแบบนี้เธอต้องลงแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยเธอออกกำลังกายเธอต้องถอดเสื้อเธออะไร
เออ
เออ
แบบเธอเป็นผู้ชายนะอะไรอย่างเงี้ยเธอต้องดูแบบทำตัวเองให้ดูน่ากิน
เออ อ่า
มันจะได้เริ่มเมื่อไหร่แฮชแท็กเนี่ยวาสนาแซมมี่อะ
เนี่ยหนูก็รออยู่
นี่แหละเริ่มวันนี้แหละเขาเปิดแล้ว
อ๋อที่มาที่ไปก็คือมาจากเรา
อ๋อเรา
ใช่ค่ะ
คือเราต้องการให้แฮชแท็กนี้มันเป็นกระแสขึ้นมา
อ่า
ก็แบบอยากให้คนแบบวิ
ยังไง เออ
แชมป์วาสนาแซมมี่นออะไรอย่างเงี้ย
เออ
หยอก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 
ยอม ก็คือสรุปพี่ก็เคยต้องขอบคุณนะ
เออจะจะมีแต่ว่าเราก็เป็นคนคิดคอนเทนต์ให้เขาด้วยในโซเชียล
ใช่ค่ะ ไม่แต่เราจะช่วยสกรีนเขาในระดับหนึ่งว่าแบบ เออเอออันนี้โอเคอันนี้ อันนี้ไม่เฉยๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คอมเมนต์ทางบ้านบอกว่ามันต้องมี up level มากกว่านี้
อ่า
อัดที่ลงอยู่อาจจะยังไม่พอแฮชแท็กมันเลยยังไม่ขึ้น
มันต้องมันต้องขนาดไหนอ่
เสวะ
เอาให้มากกว่านี้
ะ
เสวะ
อีกนิดนึง
เดี๋ยว งั้นขอไปทำการบ้านก่อนนะคะ
เออ
เอาแสดงว่าเราไม่ห่วงเขาเลยเหรอ
ไม่ไม่ห่วงอ่ะ
ให้คนอิจฉา
ใช่ใช่
เออ
แบบเป็นผู้ชนะ
เออ
เออ
ชนะอะไรวะ ชนะอะไรอ่ะ
ชนะใจเขาไง
ชนะอะไรหนูว่าหนู โอ๊ยหนูชนะมานานแล้วมั้ง
เออ
อ่ะไม่มีผมไปทัดหูอีก
ฉันว่า ฉันว่าเอเจนซี่
จะทัดหูไม่ได้ทัดหูเลย
วิตามินมั่นแน่นอนเลย
แปะหัว
เออ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาก็เจอกันเนาะเดี๋ยวเขากลับมาพรุ่งนี้บินกลับไปรับไหมสนามบินไปรับไหม ได้ไปลองทำข่าว
น่าจะน่าจะลงดอนเมือง
เอาลงดอนเมืองด้วยเหรอ
น่าจะลงดอนเมืองน่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าใดๆก็คือคอนเทนต์ลอยกระทงฝากติดตามด้วยค่ะ
อ๋อ อุ้ยแสดงว่าถือเป็นคอนเทนต์เปิดตัว
หรือเปล่านะ
เราก็เราก็ใส่แฮชแท็กนี้เข้าไปเองเลยตอนตอนตอนนำ
มันทำรอไว้แล้วเหรอตอนเนี้ยคอนเทนต์ลอยกระทง
ทำทำไปแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วสิจะลอยแล้ว
อ๋อ
จะลอยแล้วจะลอย
จะลอยแล้ว
จะให้ทำวันไหน
แล้ว
ลอย
ล่ะ
โอเคแล้วโอเคค่ะ
เออโอเค ขอบคุณค่ะ
ทุกอย่างเป็นแค่การแสดงอย่าหมั่นไส้